เจาะประเด็นร้อนหลังเกม แมนเชสเตอร์ ซิตี้ เปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮม ยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง
Yeah!
ประเด็นที่หนึ่ง จอห์น สโตน ลูเบน ดิอาร์ส คู่หูเซนเตอร์แบ็กสุดเจ๋ง แมนเชสเตอร์ ซิตี้ นะครับ ในเกมนี้เลือกใช้คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างจอห์น สโตน นะครับ ยืนคู่กับลูเบน ดิอาร์ส โดยทั้งสองคนนะครับไม่ได้มีดีแค่การเล่นเกมรับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ พวกเขาทั้งสองคนยังเติมขึ้นไปทำประตูได้อีกด้วยนะครับในเกมนี้ โดยที่ลูเบน ดิอาร์สนะครับเติมขึ้นไปโหม่งลูกครอสจากเควินเดอะบรอยน์นะครับจ่อๆในเขตโทษ ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับออกนำเวสต์แฮมไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนที่จะโดนตีเสมอนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากมิคาเอล อันโตนิโอ ในขณะที่จอห์น สโตนนะครับเขาคือฮีโร่ของทีมในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่เขาเป็นคนทำประตูชัยให้กับทีมได้นะครับ จากจังหวะที่ริยาดมาเลสเปิดบอลในเขตโทษฝั่งขวา ให้จอห์น สโตนนะครับซัดด้วยเท้าขวาบอลเข้าประตูไปนะครับ จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะเวสต์แฮมไป สองประตูต่อหนึ่ง ต่อกันที่ประเด็นที่สองนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มแรงไม่มีสะดุดนะครับ คว้าชัย ยี่สิบ นัดรวด จากการที่เก็บชัยชนะได้ในเกมนี้นะครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยืดสถิติชนะรวมทุกรายการในซีซั่นนี้เป็น ยี่สิบ นัดติดต่อกัน และในตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเตะในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ ยี่สิบหก เกม เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสอง แต้มนะครับนำจ่าฝูงแบบชิวๆ เพราะว่าทัพเรือใบสีฟ้านะครับมีแต้มนำห่างจากรองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและอันดับสามอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับถึง สิบสาม แต้ม สุดท้ายนะครับประเด็นที่สาม เป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยชนะครบ สองร้อย นัด เป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับกุนซือหัวไข่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคุมทีมในพรีเมียร์ลีกแค่สโมสรเดียวนะครับคว้าชัยชนะรวมทุกรายการครบ สองร้อย นัดนะครับจากจำนวนเกมทั้งหมดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นัด ซึ่งเป็นการคว้าชัยชนะครบ สองร้อย นัด โดยใช้จำนวนเกมที่น้อยที่สุดด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับการเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮมได้นะครับถือเป็นชัยชนะรวมทุกรายการนัดที่ ห้าร้อย ในอาชีพกุนซือของเป๊ป กัวร์ดิโอลาด้วยนะครับโดยแบ่งเป็นตอนคุมบาร์เซโลนา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นัด บาเยิร์นมิวนิก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นัด และแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก สองร้อย นัดนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ